สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่ ดูซิว่ามีพลังงานของใคร จะพยายามสื่อสารมาถึงคุณไหม คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ช่องนี้นะคะ พลังงานวันนี้คนที่เขาอยากจะสื่อมาถึงคุณ เขาอยากจะพูดกับคุณว่าอะไร มา เรามาเช็คพลังงานกัน เราอ่านพลังงานไพ่ที่สื่อสารออกมาเลยนะคะ เราไม่ได้อ่านพลังงานของคุณหรือเช็คพลังงานของคุณนะ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่มันไม่ตรง หรือดูแล้วมันขัดจริตคุณน่ะ เลื่อนผ่านได้ได้เลยนะคะ อย่าก้ำกลืนฝืนทนดูนะ ดูแล้วมันจะเสียอารมณ์ ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านเลยค่ะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูให้มันเป็นเรื่องสนุกขำๆไปนะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องอินอะไรกับมันขนาดนั้นนะคะ มาเรามาเช็คพลังงานกัน ดูซิว่าพลังงานครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่สำรับนี้อยากจะสื่อสารดึงดูดพลังงานของท่านใดสื่อมาถึงคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ใจร้อนนะ เป็นคนที่หัวร้อนใจร้อนวู่วาม อารมณ์ร้อน อยากเข้ามาหาคุณ อยากมาเคลียร์กับคุณ อยากกลับมาหาคุณ แล้วอยากกลับมาเร็วๆด้วยนะ อยากกลับมาเคลียร์ อยากกลับเข้ามาหาคุณแบบด่วนๆด้วยนะ แล้วก็อยากกลับมาพยายามกับความสัมพันธ์นี้ อยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเหมือนเดิม สิ่งที่ผู้อ่านสัมผัสได้คืออยากกลับมาเหมือนเดิม เชื่อว่าการเงียบกันไปครั้งนี้ มันเป็นการเงียบที่เขาได้มีสติ พออยู่กับตัวเองแล้วถ้าก่อนหน้านั้นเขาอารมณ์ร้อน เขาวู่วาม เขาใจร้อน สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณตอนนี้ก็คือการเงียบกันไปครั้งนี้ ครั้งนี้ห่างกันครั้งนี้ เขารู้สึกว่าเขามีสติแล้ว เขาใจเย็นและดูเขาจะคิดได้แล้วด้วย เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่เขาบอกว่าเขารักคุณ การจบกันไปครั้งนี้มันมันเห็นได้เลยว่า เขาคิดแต่เรื่องของคุณวนไปวนมาอยากทำทุกอย่างให้มันความรักครั้งนี้กลับมาเหมือนเดิม แล้วเขาได้มีสติแล้วด้วย ถ้าก่อนหน้านั้นเขาใช้แต่อารมณ์ อยากเอาชนะกัน อยากจะแบบด้วยอารมณ์ของเขา มีแต่ความอยากเอาชนะก่อนหน้านั้น แต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ เขาอยากจะทำให้ความรักครั้งนี้มันสำเร็จไปด้วยกัน อยากเริ่มต้นใหม่ อยากทำตัวใหม่ เพราะเขารู้สึกว่าเขาตั้งใจแล้ว ตัวคุณเองตอนนี้น่าที่จะมีเสน่ห์กับเขามากๆ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดสามารถจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดี การที่เงียบกันไป การที่ หันหลังหรือนิ่งกันไปมันทำให้เขาได้คิดได้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีค่าเป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณก็น่าที่จะ ทุ่มเทกับเขามากๆ ตอนนี้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะถ้านิ่งกันไปเงียบกันไปคุณนิ่งไปเขานิ่งไปเขารู้สึกว่าการนิ่งครั้งนี้มันทำให้เขาได้มีสติดึงสติตัวเองกลับมาคนอย่างคุณน่ะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือจริงๆคุณไม่จำเป็นจะต้องเลือกเขาก็ได้พลังงานของคุณเป็นพลังงานคนที่มีความเก่งฉลาดสามารถจัดการทุกอย่างได้ อย่างสมมุติว่าคุณรักใครอ่ะคุณเป็นคนที่เปย์คนที่คุณรักเต็มที่มากๆนั่นคือสิ่งที่เขามองเห็นในตัวคุณที่ผ่านมาคุณน่าที่จะดีกับเขาแต่ตัวเขาเองนั่นแหละ ที่พยายามเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์อยากชนะคิดว่าตัวเองเก่งด้วยด้วยไม่มีสติทำอะไรก็ดูแต่ใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นเขาเห็นเลยว่าคุณตอนนี้พลังงานของคุณ มีคุณค่าต่อเขาเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณคุณน่าที่จะทุ่มเทกับเขามากๆการเงียบกันไปครั้งนี้มันส่งผลจริงๆตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าถ้าก่อนหน้านั้นเขารักสนุกรักอิสระไม่ได้หันมามองความรู้สึกคุณ เขาอยากจะขอโทษขอโอกาสจากคุณ เขารู้แล้วค่ะว่าคุณเป็นคนที่ดีกับเขามากๆดูแลห่วงใยใส่ใจ support การที่คุณนิ่งไปครั้งนี้ซึ่งเขารู้สึกกลัวมาก กลัวว่าคุณจะเปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้กับคนอื่นเพราะตัวคุณเป็นคนที่ฉลาด สามารถจัดการชีวิตในเรื่องการเงินการงานได้เป็นอย่างดีซึ่งเขาเองเป็นคนที่ไม่ได้คู่ควรกับคุณเลย ยังไงก็ตามเขาอยากเข้าหาคุณนะคะเขาไม่อยากให้คุณหันหลังไปก่อนหน้านั้นเขาเพียงแต่อยากเอาชนะคุณอย่างคนที่ ไม่มีวุฒิภาวะทำเอาแต่อารมณ์ของตัวเอง เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณนะคะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบไป ยังไงก็ตามเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณเขา จะมาหาคุณให้ได้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากใจเย็นอีกแล้ว แต่คุณน่ะดูเยือกเย็นกับเขามากคุณดูนิ่งกับเขาเหลือเกินแต่ตัวเขาไม่อยากจะใจเย็นอีกต่อไปแล้วเขารู้สึกว่าการห่างกันไปครั้งเนี้ยมันมีระยะทางระยะห่างกันครั้งเนี้ย เขากลัวมากๆเขากลัวว่าคุณจะตัดเขาทิ้ง มันทำให้เขาได้เห็นคุณค่าในตัวคุณน่ะ เขากลัวมากว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะจบกันไปจริงๆ ตอนนี้คุณดูนิ่งคุณดูไม่พยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว หรือถ้าตอนนั้น นิ่งกันไปเขามองว่าตอนนี้คุณน่าจะทำใจกับเขาแล้ว เขารู้สึกว่าตอนนั้นเขา ไม่มีสติใช้แต่อารมณ์เอาแต่ใจนะคะ เขาพยายามแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะดูคุณโดดเด่นมากๆเลยอะ เขาอยากจะพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อีก อีกครั้งหนึ่ง เขาก็อยากจะพยายามตัวทำตัวให้มันดีขึ้น คือถ้าบล็อกเขา เขาอยากให้คุณปลดบล็อกนะ ให้คุณเปิดใจ เปิดใจรับฟังเขาหน่อย เขาจะโตขึ้น เขาพยายามแอบสืบแอบส่องคุณมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่า คุณจะบล็อกเขาก็ตาม และเขาคิดวางแผนจะมาหาคุณ เข้าหาคุณแล้วไม่อยากจะใจเย็นแล้วด้วย ต่อให้คุณจะปิดกั้น จะยากแค่ไหนเขาก็จะพยายาม เขาไม่ยอมแพ้หรอก เขาไม่อยากเสียคนดีๆอย่างคุณไป เขาอยากจะมาทำทุกอย่างให้เต็มที่ เขารู้ค่ะ ว่าตัวของคุณมีคุณค่ามากๆ เขาอยากทำตัวให้มันเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบ มากกว่านี้ขอให้คุณให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่ง เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำตัวให้มันดู มีมาตรฐานที่เท่าเทียมกับคุณ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะดูเอาแต่ใจ เจ้าอารมณ์ ชอบเอาชนะ มั่นใจในตัวเอง โดยไม่มีเหตุผล แต่พอเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นบอกได้เลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่จริงๆแล้วคุณดีเกินกว่าที่จะมาลดตัวมาคุยกับเขาด้วยซ้ำไป การจบกันไปเงียบกันไปมันทำให้เขาได้รู้สึกว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ คนคนนี้กลายเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ พอรู้สึกว่า คุณนิ่งใส่เขา คุณใช้ชีวิตไม่ได้สนใจเขามันทำให้เขาได้มีสติมากๆ เขาอยากดูแลคุณ ถ้าก่อนหน้านั้นคุณ support คุณห่วงใยคุณใส่ใจ เปย์เงินเขาดูแลเขา วันนี้เขาอยากทำอย่างนั้นให้กับคุณบ้าง เขาบอกว่าให้โอกาสเขาหน่อย ให้เวลา เขาหน่อย เขามั่นใจว่าเขาเข้าใจแล้วกับสถานการณ์ที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณใจดี คุณพยายามช่วยเหลือ คุณพยายาม take care ดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาอยากมีโอกาสนั้น ทำให้กับคุณบ้าง เขาจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เขาจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น เขารักคุณค่ะ ความรู้สึกดีๆนี้ ความบริสุทธิ์ใจนี้ ความอ่อนโยนนี้ เขาได้เคยได้รับจากคุณมาเต็มๆ แต่วันนั้นเขากลับหันหลังให้ เขารู้สึกว่าตัวเขาเองโง่มากในวันนั้น มันได้รู้วันนี้คือคุณค่าความรักดีๆนี้ เขาโทษทีนะคะ <coughs> เขาไม่สามารถไปหาจากใครได้ เพชรมันอยู่ในมือ แต่เขาเองเป็นคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าจนวันหนึ่งจนได้หันหลังจากกันไป จนวันหนึ่งได้ หันกลับมามองคือ เขามั่นใจในตัวเองในวันนั้น เขาอาจจะมองแต่ตัวเองความรู้สึกตัวเอง เลือกที่จะหันหลังให้กับคุณไป หรือเลือกที่จะไปให้ความสำคัญอย่างอื่น ยกเว้นเรื่องของคุณ แต่พอหันกลับมาคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา และตอนนี้คุณใช้ชีวิตโดยไม่จำเป็นต้องมีเขา เขารู้สึกว่าเขาอยากจะจริงจัง เขาอยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามครรลองคองธรรม ถ้าก่อนหน้านั้นเขาไปมีคนอื่น หรือแอบแค่แอบคบแอบคุย เขาก็รู้สึกว่า เขาอยากจะทำทุกอย่างให้มันดี ความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขารู้ว่าตอนนี้คุณดูไม่แคร์ไม่สนใจเขา แต่เขาอยากบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะลุ่มหลงและรักคุณมากๆ อยากเคลียร์ปัญหา เขาอยากดูแลอยาก support ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว การจบกันไปครั้งนี้เขารู้สึกว่ามันแย่มากๆ เขาอยากติดต่อ เขาอยากโทรหาถ้าบล็อก เขาอยากไปกันต่อ รู้สึกว่าตอนนี้เขาเหงา เขาโดดเดี่ยว เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามันดูสิ้นหวัง ดูไม่เหลือใคร เขารู้สึกว่าเขาได้รับผลในสิ่งที่เขาทำ ถ้าเขาทำอะไรไม่ดี คือตอนนี้เขาก็ได้รับผล เขาเข้าใจค่ะ การที่คุณหันหลังไม่แคร์ไม่สนใจ เพราะเขาไม่สามารถทำความ อ่า สิ่งดีๆให้กับคุณได้ มอบความชัดเจน ไม่สามารถดูแล support ไม่มีเวลา ไม่ เอาง่ายๆ สิ่งที่เขาปฏิบัติก่อนหน้านั้นมันไม่ได้คู่ควรกับคุณ ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาก็รู้สึกว่า คุณไม่อยากอยู่จุดนี้แล้ว มันทำให้เขาได้รู้ว่า รู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณ อยากจะไปหารักดีๆ คนที่มีความมั่นคงกับคุณ แต่ถ้าให้คุณเป็นได้แค่ตัวเลือกทางเลือก หรือให้เขาพลังงานอาจจะสลับกันได้นะ ช่วยเช็คด้วยนะคะ คุณอาจจะเขากับคุณอาจจะสลับกัน พลังงานสิ่งที่ผู้อ่านเห็นนะ มันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะ มีคนของตัวเองอยู่แล้ว มีครอบครัว แล้วเหมือนอยากกลับมา เหมือนอยากจะทำสิ่งดีๆให้กับอีกคนหนึ่ง รู้สึกคิดเยอะค่ะ รู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวเองไม่อยากเป็นตัวเลือกใคร แต่อีกคนนึงไม่อยากปล่อยอ่ะ เขาไม่อยากปล่อย เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็อาจจะไม่กล้าลงทุนไม่กล้าทุ่มเทอะไร หาข้อตกลงกันไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะจบกันไป ค่อนข้างที่จะเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะ เขานะ ถ้าเป็นรักเกินสองสามคนน่ะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่ง คุณเมิน เขาเครียดเลยค่ะ ตอนนี้เชื่อว่าเขาน่าที่จะไม่สบายด้วย เขาฝากมาบอกคุณว่าตอนนี้เขารู้สึกไม่สบายด้วย เครียดนอนไม่หลับค่ะ ป่วยเลยแหละบางคนน่ะ เขารู้สึกว่า อยากจะหาข้อตกลงที่มันดีกว่านี้ อยาก เขาอยากได้รับโอกาส เขาอยากทำอะไรดีๆเพื่อคุณบ้าง ถ้าก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ให้เวลา ไม่ได้ support ไม่ได้อะไร วันนี้เขาก็รู้สึกว่าให้โอกาสเขา แต่เชื่อว่าคุณน่าที่จะไม่อยากเป็นตัวเลือก ไม่อยากเป็นทางเลือก คุณรู้สึกว่าคุณโดนเอาเปรียบ คุณไม่ได้รับความยุติธรรม พลังงานรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันดูพัง มันดูพังกันไปจริงๆ แต่เขาอยากจะจริงจัง เขารู้สึกว่าความรักมันมีคนหลายๆ คนเข้ามายุ่งมาวุ่นวาย บอกได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาไม่ได้มีความสุขเลย เขาพยายามรอวันเวลาที่จะมาจัดการกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่คุณก็เลือกที่จะหันหลัง เลือกที่จะตัดเขา เลือกที่จะปฏิเสธเขาไปแล้ว ทั้งๆที่เขา เพราะว่าเขาอ่ะมีคนของเขา มีคนของตัวเองอยู่แล้ว คุณก็เลยรู้สึกว่าขออยู่กับตัวเอง แต่เขารู้ค่ะ ว่าตอนนี้คุณรักตัวเองมาก เขาไม่อยากให้คุณปฏิเสธเขาแล้วก็เมินเขา แต่เขารู้เลยว่าถึงจะง้อคุณยังไงตอนนี้คุณไม่เอาเลยค่ะ ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว คุณรู้สึกว่าขี้เกียจจะต้องมีปัญหา เขาก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดใจในการที่คุณไม่ได้เปิดใจ ถึงแม้ว่าจะยังไงเขาก็อยากบอกว่าเขารักคุณ คุณก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เขาไม่ได้คิดว่าคุณเป็นตัวเลือกทางเลือก ถ้าก่อนหน้านั้น เขาอาจจะคิดอะไรง่ายๆไป ไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณ เขารู้สึกว่าตอนนั้นเขาอาจจะคิดอะไรที่มันดูบางเบาไป พอมันจบกันไปจริงๆ เขารู้ว่า เอ้า เขาควรที่จะปฏิบัติต่อคุณให้มันดีกว่านี้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากฝากมาบอกคุณในวันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ ก็ยังไงก็ดูเป็นเรื่องขำๆไปนะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Money Gold Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ